เรามาดูในส่วนของแพ็กเกจเติมตังค์นะครับสำหรับ Ni no Kuni หรือว่า Seven Knights Apex ROM Genshin หรือจะเป็นเกมไหนก็ได้ครับที่อยู่ในมือถือเนี่ย Elastic Shop รับเติมหมดครับ แล้วหมีมั่นใจว่าราคาถูกที่สุด และเพื่อนๆมั่นใจได้เลยครับว่าปลอดภัยแน่นอนครับผม แล้วก็ ทุกเกมเลยนะ ถ้าสมมติแพ็คเนี่ยมา 2,900 Elastic Shop เนี่ยจะทุกเกมเลยคือ 2,000 บาท ก็ อย่าลืมเวลาจะมาเติม Elastic Shop ก็อย่าลืมบอกว่า เติมผ่านมาจากหมีนะครับ เพราะว่าเราจะได้ส่วนลดเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ อย่างราคาสมมุติ 2,050 บาทกับ 2,000 บาทต่างกันมากไหมต่างนะ เพราะว่า 50 บาทเนี่ยเราซื้อ 10 แพ็คเนี่ยก็คือ 500 บาท เราสามารถเอา 500 บาทเนี่ยไปเติมแพ็คอะไรอย่างอื่นเพิ่มได้ มันก็จะช่วยทำให้เพื่อนๆใช้เม็ดเงินได้อย่างคุ้มค่าสูงสุดนะครับ ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนเปิดกาชาได้แต่ของดีๆนะครับหมีอวยพร สวัสดีครับหมี Lucky Bear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Moonlight Blade นะครับ วันนี้หมีก็จะมารีวิวแพ็คนะครับผมสัตตาเทพ 1 กับ 2 นะครับ แล้วก็รีวิวกิจกรรมคริสต์มาสว่าต้องทำยังไง 3 กิจกรรมด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มมาเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราเริ่มมาเลยนะครับ ก็คือแพ็คต้อนรับดาบเทวะ 1 กับ 2 ดีกว่า เฮ้ย มันไม่เกี่ยวกับไอ เทพศาสตร์เลยนะหมีพูดผิดขออภัยนะ ก็ในตัวของดาบเทวะ 1 จะมีอะไรบ้างนะครับ ราคา 1,699 โอ้โหตึงเดี๋ยวนะทำไม 2 ถูกกว่า 1 อ่ะ เดี๋ยวมีขอพูด 2 ก่อนนะครับ เพราะว่า 2 มันถูกกว่านะ 2ราคา 899 ตั๋วนะครับ เหรียญเงิน 1 ล้านนะ แล้วก็ตั๋ววีรชน 5 ตั๋ววีรชนก็คือเปิดคู่หู 5 นะครับ ป้ายศาสตร์เทพคูณ 100 เลยนะ หูแบบกดอัพ CP กันยับยับเลยนะ กล่องวัสดุศาสตร์เทพคูณ 10 แล้วก็เศษคัมภีร์ม่วง 20 กล่องของขวัญรูนเลือกฟ้าดินเดี๋ยวหมีจะลองซื้อ 2 อันให้ดูด้วย แล้วก็เดี๋ยวจะรีวิวให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับ ว่า 2 อย่างนี้มันทำให้ CP เราเพิ่มขึ้นประมาณไหนนะครับ กล่องเงินคูณ 1.5 อันนี้คือภาค 1 นะ อันนี้คือแพ็คต้อนรับดาบเทวะ แพ็กเกจ 1มันจะแพงกว่าเพราะว่าตั๋วทองมันจะแพงกว่าด้วยนะครับ เหรียญเงิน1.5 ล้าน ตั๋ว costume คูณ 5 ป้ายสัตราเทพคูณ 3 กล่องเลือกวัสดุสัตราเทพคูณ 3 แล้วก็กล่องเลือกคัมภีร์ทอง คัมภีร์ทองเนี่ยอยากได้นะฮะ ก็ถ้าเรานับจริงๆแล้วเนี่ยเราซื้อคัมภีร์ทองอย่างเช่นเราไปซื้อ หยกเซี่ยวอย่างนี้ใช่ป่ะอันละ305อันมันก็ 1,500 แล้วอะเท่ากับว่าเราเสีย ถ้าเกิดคนที่เล่นคัมภีร์ทองยังไม่ครบนะหมีว่าคุ้มเพราะว่าแค่ กล่องเลือกเศษคัมภีร์ทอง5ชิ้นมันก็คือ 1,500 แล้วหมีพูดถูกป่ะเพราะนั้นเนี่ย คัมภีร์เนี้ยเหมือนเพื่อนๆเหมือนแพ็กเกจเนี่ยเพื่อนๆซื้อในราคาแค่199 ตั๋วซึ่งหมีมองว่าถูกนะสำหรับของที่ได้เนี่ยเดี๋ยวหมีขออนุญาตซื้อเลยแล้วกันเพราะว่าหมีต้องทดสอบให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับ โดยที่หมียังไม่มีอัพเลือดเนี่ยนะสาตาเทพตอนนี้หมีไม่มีอัพนะเนี่ยเดี๋ยวหมีจะเปิดกล่องนะครับแล้วก็ เดี๋ยวจะมาอัพ CP ให้ดูเลยนะ ในกล่องก็จะมีของอยู่เนี่ยนะครับ3นะครับแล้วก็เงินล้านห้านะครับแล้วก็ สามารถที่จะเลือกเศษคัมภีร์ทองได้5ชิ้นเลยเอาอ่านไม่ทันไปซะแล้ว เดี๋ยวมีเปิดให้หมดไปเลยนะเพราะว่าเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมีก็ต้องไปเปิดอยู่ดีนะครับ โดยที่แพ็คเลือกรูนฟ้าดินมันดียังไงมันคือสมมติถ้าเพื่อนๆเลเวล9ครบแล้วเนี่ยเพื่อนๆเก็บกล่องนี้ไว้เดี๋ยวพอเปิดเลเวล84เนี่ยเปิดเลเวล10อ่ะเพื่อนๆสามารถเลือกรูนพวกนี้แล้วอัพเลเวล10ให้ครบทั้งตัวเลยครับ คนที่ดอง คือมีเห็นคนที่เอาแบบtop player เนี่ยเขาจะดองไว้ 40-50 กล่องเลยนะบางคนเป็นร้อยเลยนะคือประมาณว่าเปิดรูนเลเวล10เมื่อไหร่อ่ะ เปิดเลเวล10ตอน84เมื่อไหร่เขายัดเลเวล10หมดทั้งตัว CP มันก็จะกระโดดไปเลยนะ ส่วนอันนี้เอาไว้อัพสัตตาเทพอันนี้หมีเคยทำไกด์แล้วนะเดี๋ยวหมีจะอัพให้ดูด้วยนะครับว่าได้ประมาณไหนนะ ได้มาอยู่20เศษด้วยนะครับได้ของได้เคิงนะอันนี้หมีก็ต้องเอาหยกเซี่ยวไปเลยอยู่แล้วไม่ต้องถามเลยนะหมีใกล้จะเลเวล10แล้วอีกไม่นานนะ ใกล้จะได้เก่งขึ้นอันนี้ก็เอาเทวาอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเทวาเลเวล9เลเวล10เนี่ยเพื่อนๆต้องใช้ทั้งหมด32อัน <laughs> จริง32อันจริงหมีไม่ได้พูดเล่นนะจริงใช้เยอะมากอ่ะ ประมาณนี้นะครับหน้าที่ขาดเนี่ยระบำสง่า5โอ้อันนี้ไม่เกี่ยวนะ ตอนนี้หมีก็จะมีเศษ รูนฟ้าเห็นไหมหมีเก็บไว้9แล้วแต่ส่วนใหญ่เขาจะเก็บกันไว้ 40-50 อันดองไว้เลยนะพร้อมเลย อันนี้ไม่เกี่ยวนะสิ่งที่ได้มานี้นะครับ เหมือนจะได้กลางๆอยู่นะ เดี๋ยวมีดูให้แป๊บนึงนะครับ ถ้าหมีแรกใช่ไหมครบไหมไม่ครบเลยอ่ะหมียังไม่ครบเลยนะเนี่ย แต่ตอนนี้หมีแรกนี่ไปแล้วพี่อะไรเนี่ยเฮียบใจซิล เพราะว่ามันโดยตรงกับสายหมีเห็นไหมบวกเอ็กโคบวกสปินนะ แต่ว่ามันจะต้องปลดคือเพื่อนๆปลดก่อนได้ครับปลดเนี่ยมันจะบวก CP มา 40-50 แต่ว่าเพื่อนๆยังใช้ไม่ได้เพราะว่าเลเวล82เห็นไหม ยังไงเดี๋ยวเลเวลอีกไม่กี่วันอะเลเวลอีกไม่กี่วันมันก็ได้อยู่แล้วไงเพราะนั้นมันไม่ใช่ปัญหาครับมันแค่รอถูกไหม เดี๋ยวมีดูก่อนนะครับโอ้ คือทุกอย่างปลดก่อนได้ครับปลดได้แต่ว่าถ้าเกิดสมมติมันเขียน cap level ไว้เนี่ยว่าเลเวลไว้เนี่ย82เพื่อนๆก็ต้องรอนะแค่นั้นเอง อย่าง ตึงแชร์ปังยังไม่ได้นะต้อง82นะแต่ว่าหมีปลดแล้วตึงแชร์ปังเนี่ยเรียบร้อยแล้วปลดเรียบร้อยแล้ว ไม่เป็นไรเดี๋ยวหมีมาอัพอันแรกก็ได้ แต่ว่าตอนนี้หมีอยากเปิดลองล่มมาน้องห่วงมากเลยเพราะว่าน้องห่วงหมีนี่ เลื่อน5แล้วไงนะระดับ5แล้วเดี๋ยวหมีขอแรกแล้วกันนะครับมีโอ้โหขาดทุกอย่างเลยนะ ขาดกงล้อทุกอย่างเลยโอเคเดี๋ยวแลกกงล้อไปเลยแล้วกันแต่ว่าไม่น่าจะพอนะดูทรงแล้ว หมีว่าเดี๋ยวหมีเก็บไว้แลกกระบี่ดีกว่าแต่จริงๆเปิดมันก็ได้ CP มันก็ควรจะเอาแต่ว่าไม่พอมันแค่6ไงหมีต้องการ9ถ้าไม่ได้9ก็เท่านั้นอ่ะมันก็ยังแลกไม่ได้นะได้กล่องอันนี้มาหมีจะอัพ เทวะเร็วๆนี้ได้แล้วใกล้จะอัพเทวะได้แล้ว โอ้ โดยรวมก็มันก็ได้ของคุ้มอยู่นะเดี๋ยวมีอัพไปเล่นๆแล้วกันนะโอ้โห10ก็ยังขาดของพวกนี้อยู่ดีมือซ้ายมือขวาพวกนี้นะ เนี่ยแต่ที่แน่ๆเห็นว่าได้ป้ายเยอะมากนะป้ายนี่คือแบบหมีแบบกดอัพคิวเลยอะนะ ป้ายสัตตาเทพได้เยอะมากนะตอนแรกหมีหมดแล้วเนี่ยหมีเปิดแพ็คเนี้ยคือครบเลยครับไอ้ป้ายสัตตาเทพเนี่ยเยอะมากเลยนะ อ๋อเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวนะใช่ไหมเออนี้ไม่เกี่ยว อันนี้ไม่ครบเพราะว่าถ้าหมีจะปลดต้อง9นะอย่างของอย่างอื่นหมีนี่อย่างละ3อย่างละ3อย่างละ3ไม่ครบเลย กล่องธรรมดาเขาไม่ให้เลยเหรอแป๊บนึงขอดูแป๊บนึงนะครับ โดยส่วนตัวนะ คือของหมียังไม่ครบอะแต่ว่าหมีบอกได้เลยว่าถ้าเกิดเพื่อนๆคิดจะอัพ เขาเรียกว่าอะไรนะ สัตตาเทพเนี่ยให้ครบเนี่ยสำหรับหมีมองว่าคุ้มเพราะว่าพวกสัตตาเทพหนึ่งมันได้เยอะมากเลยนะหมีดูแล้วตะเกีย2เนี่ยพวกอัพเนี่ยป้ายสัตตาเทพหนึ่งอะเยอะมากเลยนะ ก็เหมือนถ้าเกิดใครเล่นคัมภีร์ทองก็หมีก็ยังมองว่าคุ้มเพราะว่าคัมภีร์ทอง5ชิ้นก็ประมาณ 1,500 ใช่ไหมที่เหลือก็ของฟรีอ่ะเห็นป่ะตังเนี่ยหมีได้มา3ล้านกว่า โดยส่วนตัวถ้าเกิดคนที่คิดจะอัพสัตตาเทพก็ควรเติมนะอันนี้แล้วแต่เพื่อนๆนะครับไม่ว่ากันนะเดี๋ยวมีขออนุญาตเปิดแพ็กเกจนี้ให้ครบไปเลยเพราะมันจะครบอาทิตย์แล้วนะ ปึ๊บเดี๋ยวหมีจะได้อัพเลยไงเพราะว่าขาดของอยู่หน่อยเพราะว่ายังไงสุดท้ายเราต้องอัพให้ครบให้หมดนะครับยังไงเราต้องอัพให้ครบให้หมดอยู่ดีนะเพียงแต่ว่าเราอาจจะต้องแบบเลือกจัดระดับความสำคัญของตัวละครนะครับว่าเฮ้ยอย่างตัวเรามันสายนี้เราควรจะเอาไอ้นี้ก่อนนะอะไรประมาณนี้นะครับ คราวนี้หมีก็จะมี ไอ้นั่นมันไปไหนแล้ววะเศษอยากได้กล่องธรรมดา โอ้โหกล่องธรรมดาตอนนี้ขาดแคลนอะไรเนี่ยกล่องสมบัติสำหรับอาวุธอะไรวะ อ๋อ อันนี้หมีโชคดีนะได้คัมภีร์แปะฮิวแซใช่ไหม เนี่ยอันเนี้ยเราสามารถไปลงขายได้นะเห็นไหมมันจะมีแบบคุณจะถ้าเกิดคุณกดคำสั่งแรกเนี่ยมันจะผูกพอผูกเนี่ยเราไม่สามารถขายได้แต่ถ้าเกิดเปิดประมูลเนี่ย มันก็จะออกแนวคล้ายๆไอ้เพิงเทวะเนี่ยมาไปขาย 1,600 เลยนะโอ้ 1,600 เลยนะ เยอะอยู่ตึงอยู่นะ แต่ที่หมีอยากได้จริงๆคือกล่องนี้ครับเพราะว่า <laughs> หมียังปลดได้แค่ขั้นแรกอยู่เลยนะยังตัวแรกยังไม่ได้ ได้มาก็อัพไปก่อนแล้วกันแต่มันเลเวล82ไม่ใช่หรอ อ๋อมันอัพได้เลยนี่อ๋อไม่ใช่ไอ้เลเวล82นี่มันคือการปลดเลเวลของอาวุธครับแต่ว่าเราสามารถเข้าไปอัพอาวุธข้างในได้เลยเห็นไหม เดี๋ยวมีอัพไปเลยแล้วกัน นี่ ก็อัพเท่าที่มันปลดเลเวลได้นะเพราะว่า SPR สำหรับหมีมันสำคัญสุดแล้วว่าสำหรับจินวูนะ อย่างอื่นไม่ค่อยเท่าไหร่ เดี๋ยวหมีจะขออนุญาตแลกปีก เดียวดายนะครับเพราะว่ามันจะอัพเลเวลแล้วไงมันจะเลื่อนขั้นแล้วปีกเดียวดาย ปีกเดียวดายกับอะไรครับเนี่ย ฝักกระบี่นะโอเคปีกเดียวดายไอ้พวกกระบี่ข้างหลังแรงเนี่ยแหละ ใช่บอกว่าเนี่ย <laughs> เดี๋ยวนะ ไม่ใช่ อันนั้นมันต้องใช้อันนี้อันนี้หมีเกือบมั่วแล้วลืมโทษนี่อันนี้นะ เพื่อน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 แรกเวลาแรกเพื่อนๆดูดีๆด้วยนะ ถ้าเกิดเพื่อนๆดูไม่ดีเนี่ยแลกผิดมา มันอัพไม่ได้นะ คือไอ้พวกนี้มันจะใช้ของที่มันใช้เยอะๆทั้งหมด9แต่ถ้าอันเนี้ยง่ายๆนะไอ้ตัว โรยเซาเทียนเนี่ย มันจะใช้กล่องที่ มันจะมีอาวุธแค่3ถูกไหมครับ ส่วนไอ้พวกตัวพวกเนี้ยไอ้พวกเนี้ยไอ้3-4ตัวเนี่ย มันจะใช้กล่องที่ของเยอะของกล่องที่ของเยอะหมายถึงกล่องนี้เพื่อนๆดูก็ได้เห็นมันจะเขียนชื่อเนี่ย กล่องเรื่องวัสดุศาสตราเทพนะ ส่วนกล่องธรรมดาจะชื่อว่า แพ็ควัสดุกระบี่มือซ้าย อันนี้เพื่อนๆดูกล่องดีๆนะ ไม่งั้นเดี๋ยวแลกมาจะมึนนะครับ อย่างที่หมีแลกมาตะกี้โคตรมึนเลยนะ หมีก็ต้องไปอัพให้มันตรงสายก่อนนะครับเอานี้ก่อนเห็นไหมเดี๋ยวต้องไปอัพอีกขั้นหนึ่งนะ มันจะได้อัพดาว พอเวลาปลดเลเวลมันจะได้อัพได้ต่อเลยถูกไหม เอาเป็นปีกเดียวดายกับดาราอีกรอบหนึ่งนะ รู้สึกหมีรู้สึกว่าไอ้กล่องพวกนี้หาง่ายกว่าอีกนะ ไอ้กล่อง ที่มีอาวุธแค่3อันหายากกว่าเยอะเลยนะ หมีก็จะแลกเอาให้มันตรงสายตัวเองไปก่อนนะ เพราะว่าอย่างน้อยเราอัพไปแล้วก็บวก CP บวก status ที่มันตรงตัวกันเห็นไหมโหบวก31เลยนะ เวลาเอาดาวโหเพิ่มเยอะแล้วเนี่ย เอาเรื่องจัดๆเลยแหละ อันนี้เดี๋ยวหมีจะอัพต่อเลยโหไอ้แพ็คป้ายสตาร์เทพอัพแป๊บเดียวหมดแล้วนะ ยังอัพต่อได้ว่ะ แต่อย่างที่บอกครับว่ามันใช้อันนี้2อันนะพอปะวะ พอก็เอาอะ เอ็โค damage นี่โคตรอยากได้เลยสำคัญมากเลยนะ หมีจะอัพอันนี้ต่อเลยนะ แล้วหมีป้ายน่าจะหมดแล้วแหละ เราก็พยายามอัพให้ตรงสายเรานะครับฟับนี่โหขึ้นอีก9เลยนะ แต่จริงๆหมีน่ามาอัพนี่ก่อน เพราะว่าเนี่ยอันนี้คือเคล็ดลับนะเพื่อนๆเวลาเพื่อนๆปลดเพื่อนๆพยายามปลดเนี่ยให้มันครบเลขให้มันครบขั้นก่อน ครบขั้นมาถึงเห็นไหมเลข3เนี่ยเห็นป่ะที่มี3ดวงเนี่ยเพื่อนๆต้องปลดก่อนจาก0กลายเป็น1เวลามันเลื่อนขั้นหมีดูจะบวก CP ประมาณ 30-50 หมีว่ามันคุ้ม แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆอัพแค่ระดับเดียวมันจะบวกแค่10หรือ9เพื่อนๆก็ลองพิจารณาดูเนี่ยจริงๆหมีควรจะมาอัพอันนี้มากกว่าเพราะมันปลด CP เยอะกว่านะ อันนี้เคล็ดลับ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  อันนี้เอามา2เลยครับชื่อแต่ว่ารู้สึกป้ายศาสตราเทพหมีจะไม่พอหรือเปล่าวะ เพราะว่าอัพให้ดูแล้วกันนะครับ เป็นแนวทิศทางเนี่ยต้องอีก2ขั้นนะ แต่ว่าป้ายไม่พอ ป้ายไม่พอทำไงครับ เราซื้อสิครับ โอ้โห ไม่ค่อยรวยหรอก พอมีตังค์หน่อยๆนี่ครับ มันจะมี2ขั้นขาย โอ้โห ขั้นแรกครับ เอาแค่ตอนนี้ที่ขายอยู่ตอนนี้อาทิตย์ละ 2,000 มันยังมีคนใช้ไม่พออีกเหรอวะ เอาจริงดิ ถ้าไม่พอเนี่ยอนาคตมันมีเปิดขายเพิ่มนะ <laughs> เนี่ยเดี๋ยวหมีจะแลกต่อเลย เพราะว่าหมีจะอัพขั้นดาวจะได้บวก CP เยอะๆนะครับผม มีก็อัพต่อครับ ฟึบ นี่เพิ่ม30 โอ้โห พลังชั้น โอ้โห ตึงมากตอนนี้นะ อ๋อ แต่ไม่มีดูแป๊บนึงนะแต่รู้สึกว่าของหมีตอนนี้จะหมดแล้วแหละอัพต่อไม่ได้แล้ว อันนี้ต้องปลดก่อน ต้องปลดอีกขั้นหนึ่งก่อนถึงจะอัพเลเวลได้เห็นป่ะมันตั๋วมันมีตั๋วแต่มันไม่พอ งั้นเดี๋ยวเอาอัพอันนี้ไปแล้วกัน ก็ไม่พออยู่ดีกระบี่มันใช้อย่างละ2แล้วไงคือพอเวลาเราเปลี่ยนเป็นจากขั้น0เป็นขั้น1ขั้น2เนี่ยมันก็จะใช้ของพวกนี้มากกว่าเดิมขึ้นไปเรื่อยๆอ่ะจาก1ก็ใช้2ต่อไปก็คง3แล้วก็4ตามสูตรนะ ตอนนี้หมีใช้ไม่พอแหละ อยากจะปลดอันนี้แต่ไม่พอนะไปอัพกระบี่มันได้เลยดีกว่านะ แป๊บนึงครับดูอีกทีนะ จริงๆอยากปลดอันนี้ก่อนครับเพราะว่าปลดอันนี้เดี๋ยวจะได้เพิ่ม camp level ได้นะมันจะดีกว่านะ เอาเนี้ยแหละมา อย่างละ2นะกระบี่มือซ้ายโอเคครับแต่ว่าก็ไม่พออยู่ดีหมีจะหมดแล้วอะ ไม่เป็นไรเอาตามมีตามเปิดครับกระบี่มือซ้ายนะ ไม่ถูกป่าวะมันก็มือซ้ายทั้งคู่เดี๋ยวขอ มีขออนุญาตดูใหม่นะขออนุญาตดูใหม่ โอเคครับเราขั้น2อ่ะเนี่ยอันนี้2นะโอเค เพื่อนๆเช็คดูให้ดีๆด้วยนะเพราะว่า ของมันใช้มันต่างกันนะเห็นว่าเพื่อนๆต้องดูให้ดีนะครับไม่งั้นเดี๋ยวอัพพลาดนะ เนี่ยนะต้องใช้อีก2มีต้องหาอีก4เพราะว่าอัพอีกอันอัพอีกขั้นหนึ่งจะเป็น3ถูกไหมแล้วอัพอีกขั้นหนึ่งก็จะเป็นจากขั้น1เป็นขั้น2นะ ประมาณนี้นะครับ อันนี้เดี๋ยวหมีคงเอาไปใช้เองแหละมันชื่อว่าอะไรนะ เดี๋ยวหมีขอดูชื่อแป๊บนึงนะครับอ๋อ แปะฮิวแซใช่ไหมตำราอาวุธอ้าวเฮ้ย กดเมื่อกี้กดไปโดนเหรอช่างมันยังไงก็ใช้อยู่แล้วเห็นป่ะตำราแปะฮิวแซจะอยู่ที่นี่นะครับเพื่อนๆต้องเก็บครบให้ถึงอย่างละ3เพราะว่าจะสามารถปลดได้แต่นี่หมีทดลองเปิดให้เพื่อนๆดูอาทิตย์แรกนะเปิดว่าหมีเปิดแล้ว100กล่องอ่ะหมีให้ดูเลยเห็นป่ะ100กล่องนี้เราไม่ได้นะเห็นไหม100กล่องเนี่ยเราไม่ได้นะหรือว่ามันอยู่ที่ดวงหรือเปล่าอันนี้หมีไม่แน่ใจว่าแต่หมีไม่ได้อ่ะหมีเปิด100กล่องเลยป่ะหมีได้แค่นี้ถ้าเกิดหมีเปิดตะเกียบเพิ่มอีก1มันจะได้อีก1ก็ไม่ครบอยู่ดีนะเพราะว่าหมีขาดอันแรกนี่อย่าง2แล้วก็1แล้วก็1โอ้โหขาดเยอะมากเลย อ่ะก็อันนี้ก็เป็นการรีวิวแพ็กเกจนะครับก็เอาแบบให้เพื่อนๆเห็นเลยนะนี่ CP หมีขึ้นประมาณเท่าไหร่วะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ จากตอนแรก 105,800 ขึ้นมา200นะครับอันนี้ก็เผื่อเพื่อนๆอยากจะเพิ่ม CP ก็ มาจัดแพ็กเกจอุดหนุนทางการีน่าได้นะครับการทางการีน่าใจดีเสมอนะครับผมต่อไปนะครับมีขอรีวิวกิจกรรมคริสต์มาสนะครับผมว่าตอนนี้กิจกรรมคริสต์มาสต้องทำไงบ้างให้เพื่อนๆกดตรงขวาบนคำว่าเทศกาลนะครับผมเห็นไหมที่เป็นรูปคล้ายๆจิงกาเบลอะ เริ่มมาเนี่ยให้เพื่อนๆกดรับรางวัลก่อนเลยบ้านที่เป็นกล่องนี้มีรับแล้วต่อไปเนี่ยมันจะมี quest อยู่ทั้งหมด3 quest เดี๋ยวมีไล่ quest เลยนะ เดี๋ยวมีไล่ quest ทั้งหมด3 quest นะโอ้โหเขาไปเต้นกันสนุกสนานเชียวว่ะ เอาเรื่องจัดๆเลยนะเนี่ยเดี๋ยวมีขอเดี๋ยวจะถ่ายความสนุกให้นะฮะ เสร็จแล้วเนี่ยให้เรามาคุยกับซานต้านะครับโฮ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 ใช่ quest นี้ป่ะวะน่าจะใช่แหละถูกแล้วแหละ แล้วทำไมมันวิ่งเนี่ยแหละ เสร็จแล้วให้เราคุยกับซานต้านะครับซานต้าก็จะบอกเด็กโลกกลายเป็นประติมากรรมน้ำแข็งแล้วว่าฮ่าฮ่าฮ่า พอเรามาคุยเนี่ย เราจะรับรางวัลกับซานต้าก่อนได้เลย1ทีนะครับเสร็จแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆวิ่งมาที่รูปปั้นน้ำแข็งเนี่ยก็คือมันจะมีทั้งหมด3 quest นะครับ รูปปั้นน้ำแข็งเนี่ยมันจะมีทั้งหมด5ชนิด5ชนิดรูปปั้นน้ำแข็งหมาลิงกวางหมีนกนะเนี่ยให้เพื่อนๆกดข้างบนเนี่ยพอเพื่อนๆคุยกับซานต้าเสร็จมันจะมี quest ขึ้นเลยครับเห็นไหมน้ำแข็งเรื่องเล่าของรูปปั้นหิมะเห็นไหมรูปปั้นน้ำแข็งลิงอาหมีก็จะกดคำว่าชื่นชมก็ไม่มีอะไรครับที่ซานต้าอยากให้เราพักผ่อนหย่อนใจครับให้มาชมตุ๊กตาหิมะ5ตัวครับไม่มีอะไรนะ ประมาณนี้นะครับ มีทั้งหมด5ตัวนะเพื่อนๆสามารถกดที่ quest วิ่งได้เลยครับสำหรับเพื่อนๆที่หาไม่เจอนะเพราะเวลาสำรวจเนี่ยเราต้องเดินมา ตรงจุดเลยนะตรงจุดของตุ๊กตาหิมะไม่งั้นมันจะไม่ขึ้นคำสั่งนะครับเห็นไหมมันจะมีคำสั่งว่าชื่นชมนะครับ ประมาณนี้นะ นี่ตุ๊กตาเสือใช่ไหมเสือนะ นี่จะมีหมีด้วยมีกระเรียนด้วย <laughs> ทำกูเป็นเด็กเลยวะ <laughs> ไม่เป็นไรคริสต์มาสมันก็ต้องมีอะไรแบบสดใสครื้นเครงนิดนึงนะครับใช่ไหมประติมากรรมน้ำแข็งเห็นไหมเราก็จะได้ของมาฟรีเลยนะครับของที่แจกก็จะเป็นพวกเหรียญเงิน 50,000 แล้วก็เหรียญสมบัติ100แล้วก็ตั๋ววีรชน1นะครับ ก็ได้หลายวันนะได้หลายวันก็คิดว่าทางการีน่าใจดีแจกรางวัลให้นะครับแล้วก็อย่าลืมมาอุดหนุนแพ็กเกจของทางการีน่านะครับรับประกันนะเพื่อนๆจะไม่ผิดหวังนะครับอันนี้หมีรีวิวให้ดูก็คือถ้าเพื่อนๆซื้อหมดเลยนะ100ใช่ป่ะ100แพ็กเกจอะ100แพ็กเกจที่ขายทุกอาทิตย์แล้วก็แพ็กเกจเทวะ12เนี่ยเพื่อนๆมาอัพเนี่ย CP บวกประมาณ200นะอันนี้หมี test ให้ดูแล้วนะครับ นะมันก็จะมีเฮ้ยอันนี้ไม่ใช่แล้วส่งจดหมายนี่ไม่ใช่แล้วสิทธิ์พงสิทธิ์พี่นี่ไม่ใช่ละไม่ใช่ละไม่ใช่แล้วนะ เสร็จแล้วนะครับก็ให้เรามาดู quest อื่นต่อตกใจเลยมาสิทธิ์พี่เฉยเลยเห็นไหมมันจะขึ้นสำเร็จแล้ว quest 2ก็คืออันนี้ที่หมีบอกนะครับซันต้าลึกลับ เข้ามาทำอะไรกันนะอันนี้ก็คือ อย่างที่หมีบอกครับก็คือสำรวจรูปปั้นต่อไป quest สุดท้ายนะ quest สุดท้ายเลยก็ไม่มีอะไรครับก็คือไปเต้น Jingle Bell นี่เองนะฉลองปีใหม่นะครับผม เพื่อนๆก็อย่าลืมไปเต้นฉลองชีวิตจริงด้วยนะครับผม พอเรามาหาน้องเขาเสร็จแล้วเห็นไหมครับน้องจะถามว่าเต้นอะไรกฎกติกาเกมมันจะเล่นเหมือนออดิชั่นให้กดให้ตรงนะครับ เดี๋ยวมีอ่านกฎกติกาเกมก่อนนะเห็นไหมแล้วฝีมือจะต้องทำการเต้นโดยการปรับปุ่มให้ตรงจังหวะนะเจ้าคะเพื่อรับคะแนนยิ่งสูงก็ได้รับการประเมินที่ดีนะโอเคครับเริ่มเกมเลยถ้าใครเป็นแฟนออดิชั่นก็คงง่ายเห็นไหมมันจะมีอักษรทางซ้ายเนี่ยให้เรากดปุ่มทางขวาให้ถูกแค่นั้นเองครับ เต้นกันหน่อยครับเห็นไหมมันจะขึ้นตัวฟ้าหมีก็กดตัวฟ้าให้เรากดให้ถูกแค่นั้นเองครับ ยิ่งเรากดถูกคะแนนดีมันก็ยิ่งดีครับแค่นั้นนะ ถ้าใครเป็น แชมป์ออดิชั่นก็คงจะง่ายๆเลยนะ วิธีกดก็คือเนี่ยต้องรอให้ปุ่มมันลงมาก่อนเห็นไหมแล้วก็กดแต่จังหวะแรกนี่หมีกดพลาดนะ หมีลืม มันต้องรอลงมาก่อนเห็นไหมเนี่ยแค่นี้เองให้เรารอเสร็จแล้วเราก็กดเป๊ะแค่นั้นเอง อย่าใจร้อนอย่าหักโหม โอ้โหเป็นไงเมื่อก่อนมีแชมป์ออดิชั่นเก่าแล้วเว้ยเฮ้ย ไม่ธรรมดาใช่ไหมล่ะ เฮ้ยยังมีแถมยังมีแถม <laughs> มีแมว bye bye มาด้วยวะ แมว <laughs> bye bye คนในกิวนะโหนี่กูต้องมาเต้นอะไรแบบนี้จริงเหรอวะเนี่ย <laughs> เอาเหอะเอาเหอะมาเต้นเต้นเต้นหน่อยอะ เฮ้ยกดผิด <laughs> ลืมมองโอ้โหเวรกรรมแล้วเขินเลยอ่ะกดพลาดไปทีหนึ่งอะครับน้องๆทำไงดีอะ เฮ้ยมันเริ่มเร็วแล้วว่ะ เอายื้อเอาดิเอาดิเอาแล้วไงใครแคร์มาดิครับก็มาดิครับเฮ้ยกูเริ่มไอ้นี่ละเดี๋ยวเริ่มไวขึ้นละ อย่างนี้ต้องบอกว่าเร็วขึ้นอีกเร็วขึ้นอีกเร็วขึ้นอีกใช่ไหมเนี่ยมันคิริโตะสตาร์บัสเบิร์ตตีไม่ใช่แล้วนะคนละเกมแล้วนะ โอ้โหต้องสมาธินิดนึงนะครับไม่อย่างนั้นจะกดผิดพลาดได้ก็ตึ้งนึงได้นะครับผม แต่หมีพลาดไปทีนึงแล้วแหละ พอดีหมีโม้อยู่ด้วยนี่ไงมันก็เลยสมาธิเสียสักนิดนึงนะ โอ้ยเหนื่อยครับมันจะจบไหมวะเนี่ย อ๋อเหลือ21วินาทีนะโอเคเดี๋ยวหมีกดให้มันดีๆหน่อยแล้วกันอ่ะ โอ้ฉันมันต้องมาทำอะไรแบบนี้จริงเหรอวะเนี่ย <laughs> โอ้ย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 เอาจริงๆแล้วนี่กูเฮ้ยกดผิดอ่ะเอาแล้วไงเอาชิบหายพลาดหมดเลยทีนี้ มัวแต่โม้นะครับ สุดยอดนักเต้นเลยว่ะโอ้ยังดีนะครับเขาให้เราสุดยอดนักเต้นนะ5ดาวเลยนะ แล้วเราก็จะได้ของรางวัลนะครับพอเราเต้นเสร็จนะครับแค่นั้นเองนะก็สำหรับการเล่นนะแต่ว่าอันนี้หมีได้รางวัลไปแล้วเพราะว่าหมีไปลองเต้นรอบหนึ่งแล้ว ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับกิจกรรมคริสต์มาสนะครับผมที่ทางการีน่ามีของรางวัลแจกมากมายนะครับก็มีทั้งหมด3 quest นะครับแล้วก็เพื่อนๆก็อย่าลืมมาอุดหนุนแพ็กเกจด้วยนะครับเพราะว่าหมีได้ลองแล้วก็ CP บวกเยอะอยู่นะครับ แพ็กเกจต้อนรับดาบเทวะ1แล้วก็แพ็กเกจต้อนรับดาบเทวะ2แล้วก็กล่องวัสดุเทพที่อันนี้จะมีขาย เอ้ยไม่ใช่ อันนี้คือกิจกรรมขายครับแต่ว่าไอ เนี่ย แพ็คชดเชย เทพศาสตร์อันนี้มันจะมีทุกอาทิตย์100กล่องอยู่แล้วนะครับก็ประมาณนี้นะครับยังไงก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุข Happy New Year นะครับกับ ทั้งชีวิตจริงแล้วก็ Moonlight Blade ด้วยนะครับก็ขอให้เพื่อนๆหมีก็อวยพรทุกคนมีความสุขนะครับทำอะไรสิ่งใดก็พบกับความสำเร็จนะครับ ซื้อหวยก็ขอให้ถูกหวยนะครับ <laughs> เดี๋ยวเพื่อนๆบอกกูไปซื้อ100ใบไม่ถูกกูจะฆ่ามึงอันนั้นไม่ได้หมีไม่เกี่ยวนะ แล้วก็ขอให้เพื่อนๆทำการทำงานอะไรก็สมมุติเราเป็นตำแหน่งนี้อยู่ก็ขอให้เพื่อนๆเลื่อนขั้นไวๆนะครับหรือว่าเป็น CEO บริษัทไวๆเลยแล้วกันนะ ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆเล่น Moonlight Blade ให้มีความสุขนะครับคิดสิ่งใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับแล้วเจอกันนะครับ